ฮักสาวเลย
หักซ้ายเลย
สาว
สาว
เออ
ฮักสาวเลย
สาวเลย
สาวเลย
เออ มานี่ก่อนมานี่ก่อนเพื่อนเฮ้ยมาสิเพื่อนรักมาพี่ เฮ้ย you มานี่มานี่ you come and then you just yes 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 yeah I like good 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 that's it
This
yeah just
good, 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 like,
just yeah
good, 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 like,
just yeah
good.
just make you know like we gonna speak in อีสาน
Son.
Yeah อีสาน but you yeah good good yeah
Yes, good, good. I speak only good, good.
Yeah all good yeah ดีมากอะไรเอามึงเปิดก่อนมึงบอกว่า สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอ๊อฟโอ๊ตเมซี่พาทัวร์ซี่พาทัวร์
เจ้าเว้าเลยเอาเจ้าเว้าก่อนเจ้าเว้าบ่เป็น
Just good, very good, just good, very good, just good, very good.
Just make no no no
Hey, you speak very good, speak very good. Hey.
no First just make sure yeah good yeah good
Ah, you okay? After I good, good, okay.
good yeah good
Hey.
yeah like this very good good okay nice yeah like this สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ
Nice.
เป็นครับเขิน
Kung,
เขิน
kung.
ผมเขินครับ เอ้ยอเล็กเล็กเล็ก come here here
ผมอายเขา
come here come here you จะพูดอีสานอีสานอะไรผมหล่อมากครับ
ผมมีรอฮักกับ
กับ
ผมรอเขา
หน้าตาแบบที่พ่อมีผู้สาวถึกใจผมบ่ครับ
โอ้ย พูดได้
เอ้ย
อิตาชินั่นหน่อย
เอ้ ย
Não sabe o que tá falando, viu?
เอ้ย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 
โอเคว่าสิว่าสิ
เอ้ยเข้ามาเข้ามามาสิมาสิเข้ามาเข้ามา
มาละมา
Não.
ฮักสาวเลยได้ฮักสาวเลย
ทักเขาเลย
ฮักสาวเลย
หักใส่เลยหักใส่เลย
ฮักสาวเลย
หักซ้ายเลย
สาว
สาว
เออ
ฮักสายลอย
หัก
สาวเลย
สายลอย
เอ้ย
ตามเลยบ่มีมีแต่ช่องเลยตามเลยบ่มีมีแต่ช่องเลย
เฮ้ย เฮ้ย Come on, come on, get in, get in. Oh, come, come on, come. Oh, yeah, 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 yeah. Call you, call you, call you, call. เอ้ย you call, you call.
นักรบเสไล MUANGLOEI UNITED นักรบเสไล MUANGLOEI UNITED นักรบเสไล MUANGLOEI UNITED สู้เข้าไปเฮ้ลุยเข้าไปเมืองเลย